มันเก่า โทนี่โค้ดป่ะไม่โทนี่โค้ด
ก็อยากจะบอกนายอะนะว่าก็มาดิครับ
ไม่เอ็มโค้ดเป็นโค้ดได้ไงวะ อืม เออ เริ่มเล่นตัวอะไรวะเล่นโบ
โอ้โหลูกนี้ตรงเป็นตรงครับโอ้โหสุดยอด ดูท่าแล้วสงสัยนำไปจนจบเกมแน่
ตัวมันดีอยู่แล้ว ตัวมันแบบ ที่ลอนโด แต่จะให้โหดเราต้องตีบวกไปเยอะ ผมไม่ซื้อตัวแบบตีเก่งไปเลย ราคามัน
แบงค์มันมาแบบจะติดต่อ ไม่ ไปเล่นกับกู
โอ้โห ลงมาเลย โอ้โห
แล้วไม่มี
เลวานเหรอไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เรื่อยๆ คือกูอยากจะลอง ไป
มันดีที่จะตกบอลตกแรงเข้าเลย
ทำไมมันส่งเหมือนเป็นเรื่องง่ายจังวะน่ะ
แต่กูเล่นไม่คมเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าถ้าไปเล่น11คนอ่ะแม่งชอบลงมาช่วยเกมรับ
คือ
เออ
ไม่ได้บอก นี่แต่ตอนนี้น่าจะบอกตัวแล้วก็ ว่ามันขึ้นนะ ประมาณเอาตาม
ใช่
ไม่ได้แย่
สองเท้าน่าจะดีหน่อย แต่ผู้หญิงมันบางมันเล็ก ต้องเร็วต้องคนเล่นพริ้วๆเร็ว
อุ้ยส่งดีๆแบบนี้เนี่ยพี่รักพี่หลง
ๆเออเนี่ย
โอ้โหยิงแบบนี้แฟนๆร้องกันคอหอยแทบแตก
มันเหมาะกับตัวแบบเป็นทีมเวิร์กอะ
ถ้าแล้วไม่น่าจะมีปัญญาบุกเราได้อะนะ
ต่อบอลทีมเวิร์กอะไร ผมว่ามันเหมาะ ผมว่ามันเหมาะกับแนวบาร์ซ่าอยู่แล้วเมสซี่ต่อบอล
ใช่
ท่องจำไว้อย่าปล่อยให้ใครว่างอย่าเปิดจังหวะให้เขาเด็ดขาด
พริ้ว
เล่นแบบจ่ายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ลูกโยนอ่ะไอ้ผมเอง โยนจ่ายโยน
ๆดูกระจอก เออลุกตัวป็อกบา มาลูด้าคารูเงี้ยดูเนี้ย
โอ้โหผลงานมันเนียนตาครึ่งหลังมาขอเอาแบบนี้อีกนะ
ไม่ใช่ปูยุคหลัง ยุคแรก
ครึ่งทางแล้วโอ้ยโคตรชิว
เออใช่ซูเปอร์แชมป์ป่ะใช่ป่ะ
แก้ขับ เป็นขับกับไอ้ เอฟครับ
สร้างโอกาสบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างชัยชนะ โอ้โหส่งคมอย่างกับมีดกรีดทีนี้เลือดซิบ
โรนลโด
จังหวะนี้ยิงอย่างงามฮะเกือบแล้วอีกนิดเดียว
โกงเซฟได้ไงวะ
นี่
ไม่โตเลยโอเคเลย
กดดันหน่อยสิเฮ้ยขวางทางมันบ้างเกิดเป็นกำแพงบ้าง
นี่ถือว่าทีมนี้ไม่เล่นไม่ค่อยดีเนี่ยเรา
ยิงเข้าแล้วไงอ่ะชนะให้ได้ก็แล้วกัน
โดน
ดีเลยนะ
เฮ้ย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 เสียอีกลูกไม่ได้แล้วนะ ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ได้เอง
แต่ยิง
ยิงดีเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพภาพระดับโลก
โอ้โห
ที่เหนียวจัง เหนียวผิดปกติ
จังหวะนี้ replay ต้องมาเลยครับยิงสวยแบบนี้ replay ต้องมาครับ ชัยชนะอยู่โคตรใกล้เลย เดียว
โรนัลโดนี่ ขวาใช่ไหมไม่ใช่ฝั่งซ้ายหรอ
วันนี้เราควบคุม control เกมได้สุดยอดกล้วยทอดสองถุงเป็นที่สุด
เออ
แต่ตัวจริง
เฮ้ย กองหลังกองหลัง ดูกองหลังมันยิงเข้าโกเข้าเสาตรงเสา
สวยสวยสวยวันนี้ฟอร์มเขาดีจริง
ไม่ยิงเข้าเสาตรงเสาเลยกองหลัง
เฮ้ยกูบอกอะไรเล่นอย่างเงี้ยง่าย
มัน แต่เรามีพื้นที่ไง เออเรามีพื้นที่
การส่งแบบนี้เนี่ยนะมันก็เหมือนสร้างเส้นทางสู่ชัยชนะ
ที่จริง เออ ปกติทีมนำมันก็ต้อง เลี้ยงไปแล้วส่ง มามามาตัว เพื่อนเราไปยิงเลย
แคปรอแคปรอ โอ้
ให้เข้าเสาไว้ ให้เข้าเสา อ่า
ไอ้โกเล่นด้วย
แล้วส่งไว้
เฮ้ยส่งแบบนี้ฟินทีทั้งโลกเลยนะเนี่ย เป็นการแข่งขันที่เดือดใช้ได้เลยมันสุดๆ